สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะ คันนี้ขายเงินสดเท่านั้น หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้รถอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ สนใจมาทดลองขับได้นะ คันนี้เป็น ห้า ประตูนะ เป็นตัวรองท็อปนะครับ เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เซอร์วิสประวัติศูนย์ตลอดนะครับ ภาษีไม่ขาดรับประกันการโอนให้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ของตัว Skyactiv ยางดอกยังเหลืออยู่นะครับ ฟิล์มนะครับหกสิบ แปดสิบ นะ สภาพยังดีอยู่นะ เพิ่งติดมาไม่นานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ สภาพปีกเบาะไม่ขาดไม่ล้มนะครับ สภาพคอนโซลถือว่าเนียบมากๆนะครับ สภาพพวงมาลัยไม่ลอก หัวเกียร์ไม่ลอก ผ้าหลังคายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ มีพยางกระดุมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกทีนึง ประตูสี่บานไม่เคยถอด หน้าหลังเดิมๆนะ คันนี้บอดี้สวยจัดนะครับ สีเดิมๆเลยนะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะ รถอยู่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ สนใจโทรมาคุยได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง แม็กครับ สำหรับใครที่พลาดคันสีขาวนะ คันนี้รีบเลยนะครับ ขอบคุณครับ